อ่ะไปนั่ง
เฮ้ยนั่งพักก่อนได้ไหมถ่ายแล้ว
ไปนั่งไหนหรอ
นั่งสิ
หน้ายังเหนื่อยอยู่เลย
ใครได้ก็ไปนั่งเลย อ่า อันนี้ที่เขาถ่ายหนังเรื่องเพื่อนสนิทนะครับ ที่ อีดากันดา
ค่ะก็
ค่ะอ่ะว่าไงครับดากันดา
ถ้าเรื่องนี้ก็ต้องคิดค่าตัวคูณสามนะคะเพราะว่าเดินสามลูกอะค่ะเหนื่อยมาก
ข้างล่างเป็นอะไรครับ
ค่ะก็คิดว่า คงเป็นเหวหรือว่า
<laughs> ลึกลึกลึกไหมถ้าถ้าโดดไปจมไหมฮะ
โอเค คิดว่า ตายอะค่ะโมเมนตัมขนาดนี้ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากอะ โอเคถ่ายรูป
สามารถ
หนึ่งสองสาม แน่น
โคตรน่าเล่นพาโนรามาเลยนะ
อืม น่าแบบเล่นยาก
ทำไง
มันไม่มีจุดไอเนี้ย
มันมีจุด
เออ
จะถ่ายคู่ฉันก่อนก็ได้นั่งก่อน
โฟกัส
นี่ไงพาโนรามาละ กูหมุนเอง
เดี๋ยวแบตหมด แล้วแล้ว
อ่ะกูเหยียบให้
ได้ได้แล้วได้แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะเหรอ
หนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะ
คู่ไหมคะ
ได้ถ่ายรูปกับดาราด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ปากันดามากนะคะ
สิบบาทค่ะ
ไวฮะ
มา
อยู่ขอถ่ายเดี่ยวแล้วค่ะ เห็นแค่ครึ่งชอบพี่นัท
เห็นทั้งตัว
ให้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เออเห็นทั้งตัว
เพราะต้องเอาหินด้วย
อ๋อ
หนึ่งสอง สาม
ขออีก
ไม่ใส่แฟลชนะ
ลูกหมู ไปโลก
หนึ่งสอง สาม
ไปถ่ายก่อน เดี๋ยวแบตหมด
ขอก่อนขอก่อนใส่แฟลชจะไม่ใส่แฟลชใช่ไหม
ไปก่อนแบตหมด
ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย เดินไม่คิด
อยากไปช่วยอ่ะ แต่กลัวทำร่วงอ่ะ
สามสี่ อ่ะอีกรูปอันนี้มีแฟลชป่ะเมื่อกี้
ไม่มี
พร็อพเยอะ
อุ๊ยตกใจอะ
เออเจอมากค่ะ
นึกว่าจะล่วง
กะจะเล่นตั้งนานแล้วต้องเล่นหนังรถละ กูกูแป๊กพาเพื่อนเครียด
เฮ้ยขอโทษขอโทษอีกทีอีกที เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ
เครียดจริงๆนะถ้าเกิดเล่น
น่าอยู่ก็พอ
แดดออก
ให้คนอื่นด้วย
สวยปะ
เดี๋ยวไม่